คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เกมหนูแห่งโชคลาภเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ วันนี้พกทุนมาสามร้อยบาทกันเลยจ้ะ ไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะให้อะไรเราบ้างเนาะทุกคน พกทุนมาเบาๆ เบ็ดเบาๆ ไปกันเรื่อยๆเลยเนาะ อ่ะ ไปกันที่เบ็ดแรกเลยละกันทุกคน เบ็ดแรกยี่สิบบาทละกันเนาะ ไป ไปลุ้นพร้อมๆกันว่าเขาจะให้อะไรเราบ้างนะทุกคนนะ เข้าไม่ต้องเยอะก็ได้เนาะ แต่ว่าขอให้มันมาหน่อย เออ เอาสิ สองรอบก็ก้อนโตละ มีสิทธิ์ได้สูงนะทุกคน ก้อนโตก้อนแรกเอาไปสี่ร้อยบาทกันก่อนเลยทุกคน ไป ไปกันต่อ จะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่ วายลงดีมากเลยนะทุกคน วายลงดีแบบดีเลยอะ อ่ะ เอาสิ เอาสิ ว่าไม่ได้ ลงแบบนี้ก็สวยสิครับ เอาไปอีกสี่ร้อยสิบสองบาทค่ะทุกคน ไปกันต่อเลย ยี่สิบบาทยังปังอยู่นะ ถ้าขึ้นเบ็ดจะขนาดไหนทุกคน แต่เราไปกันเรื่อยๆเนาะ เราไม่ต้องรีบเนาะ จะได้เท่าไหร่ เอาสิมาอีกแล้ว สวยดอกนี้ อ่ะ ก้อนโตเข้าจุกจริงทุกคน เข้าจุกแบบจุกจริงๆอ่ะ เอาสิ เพราะว่าไม่ได้ ยี่สิบบาทพออยู่ยาวๆแล้วเนี้ย ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนเบ็ดนะทุกคน เราไปกันเรื่อยๆก่อนเลย เออ ดอกนี้ก็สวย อือหือ โยงแบบนี้ก็คือ วายสองข้างแบบนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วทุกคนเนาะ ไป เปลี่ยนเบ็ดกันอีกสักหนึ่งแล้วกัน เผื่อได้เยอะกว่าเดิมนะทุกคน ตอนนี้เพิ่มเบ็ดเป็นห้าสิบบาทแล้วนะทุกคนนะ เอาสิ ว่าไม่ได้ เป็นไงล่ะ เปลี่ยนเบ็ดทีขึ้น สองพันกันเลยทุกคน เอาไปเลยรางวัลเมกะนะทุกคนนะ จุกจริง ห้าสิบบาท เปลี่ยนอีกหนึ่ง อ่ะ เอาแบบเสี่ยงๆเลยทุกคน อือหือ เป็นไงล่ะ อีกนิดเดียว อ่ะ ยังได้ โอ้โหวายไม่ลงว่ะรอบนี้ ทำไมหนึ่งร้อยแล้วเงียบวะ มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ เอาสิ ไปไปกันต่อวายไม่ลง ถ้าวายลงน่าจะได้เยอะนะทุกคนนะ โอ้โห แบบนี้ก็ สองพันไปเลย พูดถึงวายลงน้อยนะรอบนี้ แต่ว่าพอได้ทีก็คือได้เยอะเพราะเราเบ็ดเยอะนะทุกคนเนาะ อ่ะ เปลี่ยนเบ็ดกันอีกสักหนึ่ง เพิ่มเป็นหนึ่ง เพิ่มเป็นสองร้อยเลยแล้วกันทุกคน โอ้โห ดอกนี้สวย เป็นไงล่ะ เออ สี่พัน ทุกคน ไม่เข้าซุปเปอร์เลยนะทุกคนนะ แต่ว่าได้นะ ไม่เข้าซุปเปอร์แต่ว่าสุดนะ ไปสิ ต้องมีหมื่นบ้างแหละรอบนี้ เออ เอาดิ สี่พันสองทุกคน สี่พันสองร้อยบาทกันเลย โอ้โห รอบนี้คือจุกจริง อ่ะ ทีเดียวเลิกเลย ห้าร้อย แตกสิ อือหือ มาแล้วทุกคน พอเลิก เลิกเลย หนึ่งหมื่นบาทกันเลยทุกคน หนึ่งหมื่นบาทกันเลยทีเดียวทุกคน โอ้โห อ่ะ เสี่ยงอีกสักนิดละกัน เผื่อได้เพิ่ม เผื่อได้เพิ่มนะ โอ้โห ดอกนี้ก็สวย ดีนะไม่ไปถอนเงินก่อนทุกคน อือหือ เอาไปสองหมื่นค่ะ รอบนี้ เป็นไงล่ะ เมกะสองหมื่น ถึงเวลาถอนเงินแล้วล่ะทุกคน ไปถอนเงินกันดีกว่าทุกคน ได้สี่หมื่นละ พอค่ะ ยังไงก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ